ทุกคนครับส่งเสียงดังๆต้อนรับเจ้าของงานของเราในวันนี้ครับคุณโชซึงยอน ของเรานะฮะคุณโจยองนะครับที่จะมาช่วยแปลให้ อันดับแรกเดี๋ยวให้คุณ โชซึงยอนของเรานะฮะถ่ายรูปก่อนครับ โอเคไหมฮะ
앞에 계신 기자님들도 봐주시고 오른쪽 저기 뒤에 카메라도 봐주시고 네, 앞에 계신 기자님들 봐주시고 왼쪽도 부탁드리겠습니다. 왼쪽 앞에 계신 기자님들 봐주시고 저기 왼쪽 뒤에 계신 기자님들도 부탁드립니다.
โอเคครับทุกคนครับส่งเสียงดังๆอย่าหยุดนะฮะ ส่งเสียงดังๆอย่าหยุดครับเชิญเลยฮะ ส่งเสียงมาฮะส่งเสียงมา เชิญนั่งครับอันยองเซโย เชิญนั่งครับ เอาละฮะวันนี้โอ้โหแฟนๆมากมายเลยรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับอยากให้คุณทักทายกับแฟนๆครับ
어, สวัสดีครับ ผม WOODZ ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะกลับมาเมืองไทยครั้งนี้มาเจอกับแฟนๆรู้สึกยังไงบ้างฮะ
어, 일단 기분이 너무너무 좋고요. 저번에 왔었을 때도 이렇게 뜨겁게 저를 이렇게 환대해 주셨는데 오늘도 이렇게 뜨겁게 저를 맞이해 주셔서 너무너무 감사드립니다.
รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่มานะคะ ทุกคนก็ต้อนรับอบอุ่นมากๆ แล้วก็ energy ดีมากๆ วันนี้ทุกคนก็ energy แบบสุดยอดไปเลยเหมือนกันเลยนะคะ
สุดยอดไปเลยฮะและทุกคนเมื่อครั้งที่แล้วที่คุณมาเขาก็มาหาคุณกันวันนี้ก็กลับมาอีก
또 오늘 보고 싶어서 오셨대요.
그러니까요. 감사합니다.
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
มาไทยครั้งนี้มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหมฮะ
이 번에 오셔서 특별히 하고 싶으신 게 있으 있을까요, 태국에서?
어, 사실 이번에 엄청 길게 있진 않기 때문에 제가 하고 싶은 거는 못할 거라고 생각했지만 그래도 가장 하고 싶은 건 이제 공연이었는데 공연을 이번에 이틀이나 하게 되어서 좀 기쁘게 생각하고 있습니다.
ครั้งนี้ก็ไม่ได้อยู่นานใช่ไหมครับในประเทศไทยแต่ก็คือที่สำคัญที่ที่สุดคือสิ่งที่ผมอยากทำในประเทศไทยผมก็ได้ทำครับก็คือเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยสองวันด้วย
อ่าสองวันเลย แฟนๆพร้อม support อยู่แล้ว เล่นห้ารอบก็พร้อม support คุณ
오 회 공연을 해도 우리 팬들은 준비가 돼 있다고.
아, 감사합니다. 나중에 그럼 뭐 한 이십 회 공연으로 <laughs> 할 수 있도록.
งั้นครั้งหน้าประมาณ ยี่สิบ รอบอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหม ไหวไหม ไหวชูวงขึ้นมา
감사합니다. ขอบคุณค่ะ
งั้นถามถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ก็ต้องเป็น World Tour ครั้งแรกของคุณอย่าง สองพันยี่สิบสาม อูจิ World Tour อูรีครั้งนี้แนะนำและเล่าถึงคอนเสิร์ตให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
네, 이번에 WOODZ World Tour 우리라는 타이틀을 가지고 왔습니다. 우리는 미니 앨범 우리에서부터 지금 이제 콘서트 우리까지 같이 오게 되었는데, 어, 제가 이 앨범을 준비하는 과정에서 어, 저의 순수성을 되게 많이 찾아가는 과정에 있었었는데 그럴 때마다 항상 저의 예전의 모습을 많이 떠올려 봤었어요. 그러다 보니까 예전에는 어땠나라는 생각을 많이 하게 되었는데 그땐 이랬지만 지금은 이렇다고 둘 다 제가 아닌 게 아니라는 생각을 많이 하였고 그래서 이게 전부 다 모여서 나라는 우리들이 있다라는 생각이 들었어요. 그래가지고 이제 우리라는 이름으로 이름을 짓게 됐고요. 그걸 이어서 콘서트까지 이제 투어까지 가지고 가고 싶었던 이유는 여러분들도 다 같은 상황 속에서 있을 거라고 생각을 했고 또 제 공연을 보러 오시는 팬분들도 항상 여러 가지 자기 자신에 대한 고민을 많이 하면서 살아간다고 생각을 했어요. 그래서
อัลบั้มล่าสุดของผมก็จะมีชื่อว่าอูรีใช่ไหมครับ อันนี้คือคุณวูสึก็อธิบายเกี่ยวกับอูรีที่เขาตั้งชื่ออูรีมินิอัลบั้มเราลองมานั่งคิดดูว่าเราในตอนนี้และเราที่เคยผ่านมาอาจจะไม่เหมือนกันไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่ผ่านไปก็คือเรา ตอนนี้ก็คือเราเหมือนกัน
อืม
ที่ผ่านไปกับตอนนี้เราเรียกสองคนด้วยกันว่าอูรีก็คืออูรีแปลว่าพวกเรา
พวกเรา
ใช่
อ่า
ค่ะ แล้วก็คือต่อด้วยเลือกคำว่าอูรีเพื่อที่จะเป็น title ใน World Tour เพราะว่าคิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆ และผมก็คืออูรีพวกเราแบบนี้
อ่า
จะสร้างไปด้วยกันด้วย
ฮะหนูรู้สึกว่าล่ามแปลสั้นกว่าคุณ
말을 엄청 길게 하신 것 같은데 제가 짧게 통역해 주신 것 같다고 지금.
아, 잘 줄여서 말씀해 주신 것 같아요.
ผมว่าพี่เขาน่าจะรวบรวมให้เข้าใจมากขึ้น
저도 다 알아들었는데
คุณคุณวูจือบอกว่าผมก็เข้าใจนะที่พี่พูดเป็นภาษาไทยผมเข้าใจอยู่
จริงป่ะคะเนี่ย
어 진짜 이해하셨어요?
아니 아니
ไม่พูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ
농담입니다. 농담입니다.
พูดเล่นครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เราขัดอะไรคุณไปไหม
더 말씀 하시고 싶으 신 게 있으 시면 네.
아, 그래서 이제 우리라는 타이틀을 가지고 콘서트를 하게 되었는데 저랑 비슷한 생각을 하고 계실 여러분들도 앞으로 더 좋은 미래가 좀 가득하길 바란다는 생각으로
네.
우리라는 타이틀을 가지고 오게 된 것 같아요.
ก็คือ World Tour ครั้งนี้ก็ตั้งชื่อว่าอูรีเพราะว่าอยากให้พวกเราในอนาคตก็เจอแต่เรื่องดีๆที่จะเข้ามาหาพวกเราด้วยก็เลยตั้งชื่อว่าอูรีขึ้นมา
อ่า นะฮะนั่นคือที่มาที่ไปครั้งที่แล้วทุกคนจำได้ไหมฮะว่าเขาเคยสัญญาไว้ว่าอะไรเขาจะเล่นคอนเสิร์ตถึงสิบชั่วโมงทุกคนรู้หมดเลยตรงนี้เออคุณอูจือฮะสิบชั่วโมงเนี่ยมันเราจะได้เห็นเมื่อไหร่มันจะเป็นไปได้ยังไงตอนไหน
찾아 볼 수 있을까 요?
다 까먹은 줄 알았는데 기억하고 계시네요.
นึกว่าทุกคนลืมไปแล้วนะครับ
ลืมหรือยังไม่ลืม
안 잊으셨 대요, 절대.
아, 아, 아직 노래가 열 시간을 채울 수가 없어서
คือเพลงของผมทั้งหมดรวมกันก็ยังไม่ถึงสิบชั่วโมง
좀 몇 년만만 기다려주세요.
รออีกหลายๆปีนิดนึง
อ๋อ
ให้เวลาอีกนิดนึง
ให้เวลาสมมติว่าอีกหลายๆปีรอได้ไหมฮะ
아, ขอบคุณค่ะ
แฟนๆรออยู่นะฮะคอนเสิร์ตสิบชั่วโมงของคุณ
열 시간짜리 콘서트 기다리고 있습니다.
아, 네.
คุณฮะสื่อมวลชนและกล้องบันทึกไว้หมดแล้ว
기 자들 기자들도 지금 다 촬영 중이고 녹음 중이 고
근데 제가 언제 그런 얘기를 했었죠?
แต่ผมขอถามหน่อยครับว่าผมพูดแบบนี้เมื่อไหร่อะครับ
콘서트장에서 했었나 요?
ในในคอนเสิร์ตเหรอครับ
그때 저를 좀 약간 <laughs> 약간 좀 원망스럽네요.
ผมต้องไปโทษวูจือในวันนั้นแล้วแหละ
아, 뭐 언젠가 네, 할 수 있게 되는 상황이 있다면 네, 네, 여기까지만 하겠습니다.
เออผมขอพูดแค่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมีโอกาสก็ประมาณนั้นค่ะ
อ่าวันนั้นเขาจะอาจจะจำไม่ได้นะฮะแต่เรื่องหนึ่งที่ที่เขาจำได้ก็คือเรื่องที่เขาเสียดายมากว่าที่แฟนๆมาดูครั้งที่แล้วไม่ได้ร่วมแบบว่ากระโดดขยับแข้งขยับขาไปกับเขา
어.
กลับมาเมืองไทยครั้งนี้เขาก็เลยดีไซน์ฮะดีไซน์จุดชมของแฟนๆโดยการที่ปรับปรับไปเขาเรียกว่าปรับพื้นที่เนาะนะฮะให้แฟนๆได้ยืนได้ยืนได้แบบว่าร่วมสนุกกันอย่างเต็มที่
맞아요. 저번 콘서트 때는 이제 다 좌석이 있었었는데 이번에는 standing 석이 있게 되었어요. 그래서 사실상 저희 투어에서 아마 태국에서 하는 공연이 가장 큰 공연이 될 것 같아요. 그래서 이번에 더 재밌게 즐기실 수 있도록 좀 알차게 구성이 되어 있으니까 기대 많이 해주셨으면 좋겠습니다.
ใช่ครับครั้งที่แล้วจำได้ว่าไม่มี standing zone ก็คือจะเป็น sitting หมดเลย แต่ครั้งนี้โชคดีมากๆที่เรามี standing zone แล้วก็บอกได้เลยว่าในทัวร์ทั้งหมดนี้ครับคือประเทศไทยสเกลใหญ่ที่สุดคือบอกได้เลยว่าสนุกสนานแล้วก็อลังการแน่นอน
บอกว่าเขาทำถูกแล้วฮะ เพราะว่าแฟนๆคุณข้อเข่าข้อเข่าดีมาก
아,
팬분들이 다 무릎이 아주 좋아요.
아, 그렇군요.
เหรอคะ
다행이네 요.
ดีมากเลย
기대하겠습니다, 저 도.
เดี๋ยวผมรอดูนะคะ
ฮะไม่ใช่แค่แฟนๆคุณนะสื่อมวลชนก็
왜냐 면 우 리 기자 님들도 무릎 너무 좋거든요.
ข้อเข่าดีมาก
기대하겠습니다, 기자 님 들.
เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุก
네.
ไม่ต้องรอฮะ
ท่าน
เดี๋ยวให้กระโดดโชว์เลย
지금 바로 보 여드릴까요?
아, 지금이요?
ตอนนี้เลยเหรอครับ
그럼 제가 노래를 해야 되나요?
งั้นเดี๋ยวผมต้องร้องเพลงให้ทุกคนฟังอย่างนี้เหรอครับตอนนี้
เดี๋ยวไปรอในคอนเสิร์ตแล้วกันฮะ
우 리 공연에서 만나 뵙는 걸 로.
좋습니 다.
ได้เลยครับ
นอกจากความพิเศษในเรื่องของเวทีแล้ว คุณเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรหรือความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยบ้างฮะในรอบนี้
서프라이즈를 준비한 게 있다면 어떤 서프라이즈를 준비했어요?
아무래도 제가 지금 투어를 하면서 각 도시마다 이제 그 나라의 노래를 커버를 하고 있는데 또 이제 태국 가수분의 노래를 좀 커버를 준비를 해봤습니다. 네.
ก็คืออย่างที่ทุกท่านทราบนะครับแต่ละประเทศแต่ละเมืองที่ผมไปผมก็จะ cover เพลงของประเทศนั้นๆก็คือประเทศไทยผมก็เตรียมเพลงไทยมาร้องให้
ว้าว ซึ่งคุณอูจือเตรียมมาทั้งหมด ห้าสิบ เพลงนะฮะที่เป็นเพลงไทย
총 태 국곡을 오십 곡을 준비하셨다고.
아, 오십 곡이요?
แฟนๆดีใจมากนะฮะตอนนี้
너무너무 기뻐하시네요. 오십 곡의 태국곡을.
오십 곡이면 그러면 열 시간 하면 되겠네 요.
ถ้า ห้าสิบ เพลงผมว่าได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ ถึงพอดี
เดี๋ยวรอรอกันในคอนเสิร์ตก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะพูดถึง World Tour ของคุณน่าจะเดินทางมาครึ่งทางแล้ว เพราะไปมาหลากหลายประเทศเหลือเกินนะครับเล่าถึงความประทับใจให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามีความประทับใจอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง
사실 투어 다니면서 <laughs> 먹는 것만 엄청 많이 먹어가지고 어, 에피소드라고 하기에는 이제 각 나라나 이제 그 호텔에서 그 헬스장 구경하는 재미가 조금 있어요. 그래서 헬스장 투어를 하고 있다는 점, 그게 좀 재밌는 것 같아요.
คือทุกๆประเทศที่ผมไปเหรอครับก็จะนึกถึงเรื่องอาหารเพราะว่าแต่ละประเทศผมก็จะแบบขยันทานอาหารของประเทศนั้นๆแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าทุกๆประเทศที่ไปผมก็จะไปห้องฟิตเนสอะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็คือเหมือนเหมือนทัวร์ fitness room ด้วย
อ๋อดีจังเขาเป็นคนชอบออกกำลังกาย
맞아요, 맞아요.
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยฮะดีจังเลยฮะแล้วอาหารไทยล่ะฮะชิมอะไรไปเยอะแล้วยัง
태국 음식도 많이
어, 어제 많이 먹었습니 다.
เมื่อวานทานไปเยอะมากเลย
ว้าว มีอะไรบ้างลองบอกได้ไหม
뿌빠붕 커리랑 팟타이, 모닝글로리 볶음,
ผัดผักบุ้ง
파, 파인애플 볶음밥,
ข้าวผัดสับปะรด
อ่า
그리고 게살튀김, 아니, 그 새우튀김,
ทอดมันกุ้ง
ว้าว
그리고 새우를 하나 더 먹었는데, 뭐,
แล้วก็มีกุ้งอีกเมนูหนึ่ง
อ่า
네, 똠양꿍도 먹었고요.
ทานต้มยำ
ต้มยำกุ้งด้วย
많이, 망고, 아, 망고, 맞아요. 망고도 먹었고요. 망 고.
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
네. 그렇게 먹은 것 같습니다.
ประมาณนี้ค่ะ
คุณทานเยอะกว่าคนไทยอีกฮะ
태국 사람보다 더 드셨네 요.
그 러니까요.
นั่นสิครับ
ฮะ คนไทยยังไม่ทาน
태국 사 람도
อาหารหลากหลายเท่าคุณเลยฮะ
이, 이렇게 처럼 짧은 시간 안에 이렇게 다양한 메뉴를 먹진 않거든 요.
그 쵸. 아무래도, 아무래도 그렇죠. 저도 한국에서 그렇게 다양하게 먹지는 않아요.
ใช่ไหมครับ เวลาผมอยู่เกาหลีผมก็ไม่ได้ทานหลากหลายแบบนี้เหมือนกันครับ
ใช่ แต่มาแล้วจัดเต็มเลย
근데 어쨌든 오 랜만에 오셨으니까 최대한 많이 드시고
네 네. 네, 많이 많이 먹고 가겠습니다. 사 킬로그램 정도 찔 예정입니다.
จะทานเยอะๆเลย
และถ้าอยากได้เมนูแปลกๆ เดี๋ยวแฟนคลับคุณแนะนำได้หมดเลย
특이 한 메뉴 추천 원하시면 얼마든지 우리 태국 팬분들께 여쭤봐 주시면
아까 뭐 추천 받았어요.
เมื่อกี้
그 모닝글로리 볶음을 이렇게 던져서 나르는 모닝글로리가 있다고.
เมื่อกี้มีคนแนะนำนะครับ ก็คือว่าผมได้ยินว่ามีผัดผักบุ้งที่แบบมันลอยฟ้าเหรอครับ
ใช่ คุณถูกต้องเลย
그거 먹으러 가야죠 이제.
ผมอยากไปทาน
เขาจะผัดผักบุ้งแล้วก็จะเป็นไฟแดงไฟไฟลุกขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็จะโยนข้ามฝั่งเลยแล้วก็มีคนถือจานรับ
제가 받아야 되는 건가요?
ผมต้องรับเองหรือเปล่าครับ
เอ่ออย่ารับเองเลยฮะ
직접 받지 않으셨으면 좋겠어 요.
เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณจะไม่อยากกลับมาเมืองไทย
아, 아, 운동신경이 좋아서 잘 받을 수 있습니다.
ผมเป็นคนที่แบบ active นะ
อ่าอ่ะถ้าคุณอยากรับเองเราเราก็อยากรอดูเหมือนกัน
직접 받고 싶다고 하시면 저희도 보고 싶네요, 그 모습 을.
그러 니까요. 그, 기, 그때 기자님들도 같이
นั่นสิครับ งั้น
스케줄 여쭤보 겠습니다.
งั้นตอนที่ผมไปทานพี่ๆสื่อมวลชนก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมถ้าจะรับผักบุ้ง
진짜 받을 수 있을 것 같으세요?
아, 그럼요.
แน่นอน
โอเค ถ้าเขาคิดว่าเขาทำได้ สื่อมวลชนก็อยู่ กล้องก็ก็มีไปหมดเลย ไปฮะไปตอนนี้เลย
지 금 당장 가시죠.
아, 지 금 가시 죠, 가시죠, 가시죠.
지 금 다
네, 네.
ไปเลยครับ
가야죠. 네.
คุณเป็นแฟนคาดหวังแล้วนะ อยากเห็นอยากเห็น
아, 지금 생각이 들었어요. 일 년 후에, 그 지금 십 년, 열 시간짜리 콘서트 말씀하신 것처럼 일 년 후에 제가 또 후회하고 있는 모습이 지금 벌써 보였어요.
ทุกคนกำลังอยู่ในเวลาที่อ่าอีกหนึ่งปีข้างหน้า หรือครั้งหน้าที่เราได้เจอกัน ผมก็จะถามทุกคนว่า ผมแบบคิดสั้นมากเลยที่พูดสัญญาทุกคนมาว่าเดี๋ยวผมจะไปรับอ่ะ แบบที่เรื่องสิบชั่วโมงเมื่อกี้อะค่ะที่เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ เอาล่ะมาพูดถึงอัลบั้มของคุณกันบ้าง อูรีตรงนี้นะครับก็คุณก็เป็นทั้งคนเขียนเพลง
네.
เป็นทั้งโปรดิวเซอร์สำหรับอัลบั้มเพลงของคุณเนี่ย อยากรู้แรงบันดาลใจในการทำอัลบั้มนี้ แล้วก็เพลงไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับคุณฮะ
일단 사실 뭔가 특정적으로 영감을 받는 거는 크게는 없는 것 같은데, 어, 이번에는 저의, 제가 혼자서 저 자신에 대한 생각을 많이 하는 과정에서 좀 많이 영감을 받았던 것 같아요. 그래서 이랬었나 저랬었나 싶은 생각들도 있었었고, 그리고 사실 매번 가장 영감 받기 좋은 매체들은 드라마나 영화인 것 같고요. 드라마나 영화에서 많이 영감을 얻고, 그리고 또 혼자 생각하면서 이것저것 사물들을 좀 다르게 보려고 하는 편인 것 같아요. 근데 그런 걸로 봤을 때 이번 앨범에서 어려웠던 거는 타이틀곡이 제일 하기 어려웠고요. 왜냐면은 저, 저번 앨범이 좀 잘 됐어서 이번 앨범 타이틀곡을 고르는데 굉장히 부담스러워서 어려웠습니다.
ครับ ขออนุญาตให้ทีมงานเอากระดาษมาให้ล่ามเพิ่มได้ไหมฮะ
ก็คือแรงบันดาลใจผมก็ไม่ได้มีแบบระบุไว้ว่าอันนี้คือแรงบันดาลใจครับคือแต่ว่าอัลบั้มล่าสุดอัลบั้มอูรีอะครับผมว่าแรงบันดาลใจของผมก็คือผมเคยมีช่วงเวลาที่ผมแบบมานั่งคิดคนเดียวคิดกับตัวเองคิดนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือน่าจะช่วงเวลานั้นนะครับที่ได้แรงบันดาลใจได้มีไอเดียหรือคอนเซ็ปต์สำหรับผมนะครับคือถ้าถามแบบทั่วๆไปเนี่ยทั่วๆไปผมก็จะมีแบบอาจจะจากซีรีส์บ้างหรือหนังภาพยนตร์บ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าครั้งนี้แบบที่บอกไปก็คือช่วงเวลาที่ผมได้นั่งคิดคนเดียวอันนั้นเป็นช่วงที่ผมได้คอนเซปต์และไอเดียได้แรงบันดาลใจมาเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าอันไหนเพลงไหนแบบยากมากที่สุดก็คือบอกได้เลยว่าเพลง Title เพราะว่าอัลบั้มที่แล้วเป็นอัลบั้มที่รู้สึกว่า feedback ดีแล้วมีคนแบบให้ความตอบรับดีอะครับมันก็เลยบอกตรงๆว่าอาจจะมีการความแบบรู้สึกกดดันนิดนึงผมก็เลยอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับก็เลยบอกได้เลยว่า Title เพลง Title เป็นเพลงที่ยากที่สุดในการทำงาน
อ่า งั้นมาเช็คดีกว่าไหมครับว่าแฟนๆชอบไหม จากเสียงกรี๊ดของพวกเขา
그러면은 팬들이 좋아하셨는지 이 곡을 한번 들어보실래요? 반 응을 반 응을 들어보실래 요?
어, 한 번 네 네네.
ได้เลย
ทุกคนฮะ กรี๊ดออกมาฮะ ทุกคนฮะชอบเพลงของเขาไหมฮะ ถ้าชอบต้องทำยังไงฮะ
감사합니다.
แฟน분들이 너무너무 좋아했대요. 써주 신 곡을.
아, 너무너무 감사합니다.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
พูดถึงอัลบั้มเพลงไปแล้วนะฮะ รู้บอกว่าคุณเพิ่งจะไปเที่ยวยุโรปมา คุณไปเที่ยวยุโรปมาคนเดียวถูกไหม ถูกไหมฮะ
네네네,맞아 요.
ชอบเดินทางคนเดียวเหรอฮะ
혼자 여행 다니시는 거 좋아하세요?
아니요.
อ้าว
처음 가봤어요. 네.
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วเป็นไงบ้างเที่ยวคนเดียว
어떠셨 어 요? 혼자 여행을 가셨는데 어떠셨는 지.
그 래서 이제 가기 전에 걱정을 많이 했는데 막상 가보니까 혼자 생각할 수 있는 시간도 많고 생각보다 좀 여유로워서 좀 굉장히 잘 쉬고 왔던 것 같아요.
ก็คือก่อนที่จะไปก็คือค่อนข้างกังวลนะครับแต่พอได้ไปแล้วรู้สึกว่าเรามีเวลากับตัวเองมากขึ้นแบบที่บอกเรามีเวลาคิดนั่งคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดกับตัวเองอะไรอย่างงี้มากขึ้นแล้วคือแบบรู้สึกว่ามันชิลแล้วรู้สึกว่าเราแบบเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกดีมีความสุขอะค่ะ
อ๋อ อ่ามูจือเขาเห็นคุณไปเที่ยวคนเดียวมาแล้วที่ยุโรปใช่ไหมเขาอยากรู้ว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะมาเที่ยวเมืองไทยคนเดียวบ้าง
혼자 여행 한번 해보시는 건 어떠신지
어, 저 해보고 싶어요.
อยากลองครับ
네. 그래서 이제 섬 쪽에 가서 수영도 하고 배도 타고 배도 타고 막 그렇게 해보고 싶다는 생각을 좀 했었어요.
ก็คือเคยคิดว่าถ้ามาเที่ยวประเทศไทยก็อยากไปเที่ยวเข้าเกาะนั่งเรือเข้าเกาะอะไรอย่างนี้แล้วก็คือทะเลว่ายน้ำในทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก็ต้องลงใต้ภาคใต้ของไทยจะมีเกาะเยอะ
네네네. 그 어디죠? 파, 파타, 파타야?
พัทยายังไม่ถึงใต้ฮะ
아직 남쪽이 가기 전이고
그래요? 더, 더 내려가면 있나 요?
ต้องไปอีกใช่ไหม
พัทยาใกล้กรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่ง
여 기서 얼마 안 걸리죠? 그쵸?
ถ้าลงใต้อาจจะต้องขึ้นเครื่องไปจะสะดวก
어.
비행기를 타고 가시면은
แต่ว่าทะเลสวย
근데
어.
มาก
정말 바다가 너무너무 맑고 아름다워요.
저 근데 스쿠터 타고 좀 이렇게 내려가 가보고 싶어가지고.
อยากจะขี่สกูตเตอร์ไปอะค่ะ
ว้าวว้าวคุณเห็นแฟนคลับคุณไหมเขาโบกมือว่าอย่าเลย
팬 팬 갱리 해 하지 말래요.
อย่าเลย ฮะ
알겠습니다.
ได้ครับได้ครับ
ฮะอยากให้คุณเชื่อแฟนคลับคุณนะฮะ
네 팬분들 말 들어주시는 게
네네네, 알겠습니 다.
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออแต่ถ้าลงใต้คุณไม่ต้องกลัวเลยแฟนคลับคุณคนใต้ทั้งนั้น
근데 왜냐면 남쪽으로 가면은 너무너무 좋은 게 팬분들이 다 남쪽 출신이에 요.
ใครคนใต้บ้างยกมือขึ้นฮะยกมือขึ้น
아, 진 짜?
네. 나
그럼 편하게 에어, 에어컨 나오는 비행기 타고 가겠습니다. 네.
งั้นผมก็นั่งเครื่องบินที่มีแอร์ไปดีกว่าเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
네 맞아 요. 그게
แต่ถ้าไปแล้วแฟนคลับคุณรอต้อนรับเลย
근데 팬분들 다 환영해 주실 거예요.
어, 환영해 주실 건가요?
ทุกคนจะต้อนรับผมเหรอครับ
감사합니다.
นี่นะฮะเอาล่ะพูดถึง YouTube บ้างนะครับแฟนๆได้ติดตาม YouTube ของคุณแล้วก็ชื่นชอบเป็นพิเศษกับ uh, How How Ordinary We Are ด้วยความเท่ของคุณที่ไม่เหมือนใครนะฮะคุณได้แรงบันดาลใจในการเริ่มทำคลิปชุดนี้ยังไงบ้าง
계기가 너무 궁금하시다고.
아, 사실 제가 가수, 이제 연예인 가수를 하면서 가장 고민을 많이 했던 게 내 색깔은 무엇인지라는 대한 생각을 되게 많이 했어요. 그래서 남들과는 뭐가 다를까 이런 생각을 많이 했는데, 근데 이렇게 찾다 보니까 그냥 내가 가장 평범하다고 생각하는 게 내 색깔이구나라는 생각을 좀 하고, 그랬을 때 뭐 제가 저를 찍으면서 나오는 그 평범함들이 남에게는 특별해지게 보일 수도 있겠다라는 생각으로 시작하게 된 것 같아요. 그래서
ก็คือตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มงานศิลปินนะคะผมก็มีคำถามให้ตัวเองว่าสีของเราคืออะไรเสน่ห์ของเราคืออะไรอะไรแบบนี้ครับเรามีอะไรที่แตกต่างกับคนอื่นไหมอะไรอย่างนี้แต่คือพอมานั่งคิดนะครับอะไรที่คนอื่นเห็นว่ามันปกติมัน ordinary มัน normal มากๆสำอันที่เราคิดว่าเรา ordinary เรา normal สำหรับบางคนหรือคนอื่นอาจจะเห็นว่ามันพิเศษ
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเราลองถ่ายที่เรารู้สึกว่ามัน ordinary หรือ normal ให้แฟนๆได้เห็นกันเพราะว่าบางแฟนๆก็อาจจะคิดว่ามันพิเศษก็เลยเริ่มถ่ายซีรีส์นี้ขึ้นมา
เออแล้วทุกคนชอบไหมฮะ ชอบแฟนๆชอบมากฮะเออแฟนๆชอบมากยังไงก็ทำออกมาเรื่อยๆนะฮะ
아유, 감사합니다.
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาล่ะมาเอาปรบมือครับปรบมือ มาครั้งนี้เอ่อปกติเราจะสอนภาษาไทยให้คุณพูดเนาะแต่ครั้งนี้เราอยากให้คุณเนี่ยสอนภาษาเกาหลีคุณอยากให้มุจือเนี่ยพูดภาษาเกาหลีอะไรกับคุณ
우리 우즈분들에게 가르 쳐주고 싶은 한국어가 있 으 신지,
네 네. 한 국 어
네, 특별히 우즈분들께 듣고 싶은 한국어가 있으신지 가르쳐 주시 면.
끝. 네. 사 실 제가 뭐 콘서트도 그렇지만 이제 가끔 이제 팬분들 만날 수 있는 기회가 있을 때 태국에 계신 무주 여러분들이 오실 때가 있거든요. 저보다 한국말을 잘하세요.
คือคุณวูจือบอกว่าคือเวลาที่ผมเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ผมก็จะมีโอกาสเจอแฟนๆที่มาหาผมใช่ไหมครับคือจะบอกว่าในนั้นก็คือจะมีแฟนๆชาวไทยด้วยจะบอกว่าแฟนๆชาวไทยพูดภาษาเกาหลีเก่งกว่าผมอีกนะครับ
ถูกต้องเลยฮะ
그렇지만 알려드릴게요.
แต่
또 모르시는 분들 계시니 까.
ก็จะสอนเหมือนกันครับ
네.
อ่าดีฮะดีเลย
어, 이제 사랑합니다라는 말이 그래도 제일 좋지 않을까. 사랑합 니다.
คือผมก็อยากจะสอนคำว่า사랑합니다
사랑합니다.
ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะ รู้อยู่แล้วเนาะอ่ะงั้นพูดกับเขาเลยได้ไหมฮะ ได้ไหมนับหนึ่งสองสามนะ
네. 그러면 근데 보셨죠? 아까 제가 사랑합니다라고 알려줬는데 이미 여기 사랑해라고.
เมื่อกี้เห็นไหมคะพอพอตอนที่ผมสอนว่า사랑합니다ปุ๊บมีคนตอบผมว่า사랑해มาเลย
ใช่คุณรู้ไหมว่าล่ามจะตกงาน
ประมาณว่า 지금 통역 일자리를 잃게 되겠다 고.
왜 냐면 되게 어렵거든요. 우리나라 그 존댓말, 반말 이런 게 어려운데 이미 알고 계시는 분들이.
그 쵸? เพราะว่าภาษาเกาหลีก็ไม่ใช่ภาษาที่ง่ายเพราะว่ามันก็จะมีครับค่ะเพราะว่ามันก็จะมีแบบฮามิดาหรือโยอะไรอย่างนี้แต่คือแฟนๆก็รู้แล้ว
ได้หมด
다 알아들으시
그러니까요. 그러면 사랑해로 할까요? 쉽게?
หรือว่าเราพูด사랑해ไหมครับ
자, 제가 해볼까요?제가 하나, 둘, 셋.
ผมนับ
ได้เลยฮะนับได้เลยฮะ
네 네 네
능성쌈.
뽕꺼랑납
เอาล่ะ ต่อจากนี้แฟนๆจะได้เห็นผลงานอะไรของคุณในอนาคตบ้างฮะ
앞 으로의 계획
어, 앞으로 또 변함이 없을 예정입니다. 계속 똑같이 그 자리에서 저는 우즈 여러분들을 위해서 노래를 할 예정이고요. 또 이번 투어가 끝나면 어, 아직 일단 투어 하고 있는 중이니까 투어 열심히 다 잘 마무리 건강하게 하고 행복하게 좋은 추억을 만들고 그리고 이제 또 다음 앨범을 준비를 또 하는 과정에 들어갈 것 같아요. 그래서 앞으로도 계속 많은 기대와 사랑 부탁드리면서 여러분들이 심심하지 않게 중간중간 계속 찾아가거나 뭔가 보여드릴 수 있는 컨텐츠 만들 테니까 항상 건강하게 계셔주셨으면 좋겠습니다.
แปลฮะคุณเจยอง
คือคุณวูจือก็บอกว่าผมก็จะเป็นวูจือผมก็จะเป็นศิลปินที่เหมือนเดิมก็คือจะเป็นศิลปินที่คอยร้องเพลงเพื่อแฟนๆของผมตลอดไปนะคะแบบนี้อยู่เคียงข้างก็คือแล้วคือช่วงนี้ผมก็อยู่ใน World Tour ของผมนะคะผมก็จะตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตใน World Tour ของผมแล้วก็น่าจะมีเวลาเตรียมอัลบั้มของผมด้วยแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเหงาหรือคิดถึงมากจนเกินไปผมก็จะหาโอกาสมาหาทุกคนแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อัปโหลดเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับถูกต้องแล้วฮะ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วจริงๆฮะ เดี๋ยวให้คุณอูจือเนี่ยฝากดีกว่ากับ World Tour ครั้งนี้ งานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เสาร์และอาทิตย์นี้ฮะ
네. 내일 공연 재밌게 하는 건 제가 다 할 테니까 몸만 와주시면 좋겠습니다. 항상 건강하셨으면 좋겠고 내일 건강한 모습으로 제가 행복하게 만들어 드릴 테니까 내일 그리고 내일 모레 만났으면 좋겠습니다.
ผมว่าเรื่องความสนุกของคอนเสิร์ตนะครับมันขึ้นอยู่กับผมแล้วผมจะทำเต็มที่ให้คอนเสิร์ตสนุกมากที่สุดอยากให้ทุกๆคนมาแบบสบายๆได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่ได้เลยนะคะพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้เราเจอกันนะคะ
ทุกคนฮะพร้อมจะสนุกไหมฮะทุกคน ถ้าพร้อมส่งเสียงสักครั้งได้ไหมฮะ ทุกคนพร้อมสนุกกับคุณแน่นอนครับและแน่นอนว่าเดี๋ยวเจอกันกับแฟนๆของคุณในวันพรุ่งนี้เสาร์และอาทิตย์นี้ครับ ทุกคนฮะส่งเสียงกับคุณอูจือครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณอูจือได้ถ่ายรูปนะฮะกับพี่ๆสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งครับ เชิญเลยนะครับ
뒤에 오른쪽 부탁드리겠습니다. 여기 앞에 카메라도 봐주시고 오른쪽 봐주시고.
왼쪽도 부탁드리겠습니다. 저기 뒤에 카메라도 봐주시고, 이어서 가운데 부탁드립니다.
ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้คุณโชซูยอน
감사합니다.